นี่ครับผลงานวันนี้ครับท่านผู้ชม นะครับปลากระพงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ปลากุเลายี่สิบห้าตัวครับท่านผู้ชม ไปนะ
บอกไอ้เล็กรอ รอ แต่ว่าไม่รอแล้วเจออย่างนี้ก็ไป
นะ
ปลาใช่
มีลูกปลา มีก้อนปลา
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวชูผูกนี่ก็ได้
เออผูกคู่นี้นะ
ปากว่าหัวเรือ ใช่เดี๋ยวนี้เราเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวเราไปจอดนู่นก็ได้
ไม่เดี๋ยวปักนี้เลยเราเลยเป็นนู้นเราปักนี้แต่ชูผูกนี้
พี่กดหน่อย
เลยนะเอาเลย น้ำน้ำมันทำมาออกเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JuJu On Tour ครับ วันนี้เราอยู่
แรกมาแล้วครับตัวแรก
วันนี้เราอยู่กันที่ คลองพันท้ายครับท่านผู้ชม
แรกมาแล้วครับ
นะครับ วันนี้เรามาตกปลากุเลากันนะครับปลากุเลาเข้าอีกแล้ว วันนี้ก็มากันกับ พี่หนุ่มพี่เรืองแล้วก็พี่เล็กนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะท่านผู้ชมดูอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น อยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น ได้ข่าวว่าได้แล้วด้วยเด้
นับหนึ่งแล้วครับนับหนึ่ง
ฮะ
ตกยังไงกูเราอ่ะสอนหน่อยดิ
ไม่เอานะถึงดินนะถึงดินนะ นี่ไงนี่ไงผมก็โดนเนี่ย นี่ไงผมก็โดนนี่ไง เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งหลุดนะเว้ยหันกล้องก่อนนี่ไม่ใช่หลุดอ่ะ ฉลามอ่ะฉลามด้วยโอ้โหดูดิ เป็นไงครับผู้ชมมาแล้วตัวแรก นะครับตัวแรกเรามาแล้วนะครับดู แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ
เอ้ยตัวที่สอง
รวยวันนี้รวยแน่ๆ
เอ้ยตัวสองมาแล้ว
มือไม้สั่น วันนี้รวยแน่ๆครับเราเหรอโอ้โห
นั่นแน่เฮ้ยนึกว่าต่อ
ฮะ ปลากุเลาเหรอโอ้โหปลากุเลาเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่ไม่
อืม
โดนอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกยกก็ปล่อยยกก็ปล่อยยกยกสูงสูง
เนี่ยเนี่ยโดนหนึ่งผืนมันอยู่ฝูงมันอยู่ตรงนี้
โอ้ยปลาทู
พวกปลาทู
ปลาทูโอ้ยนี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
ฝูงมันอยู่หน้าพี่มันไม่ได้อยู่ทางซ้ายผมอ่ะ
แน่แน่
<laughs> เนี่ยก็ผมตีไปทางหน้าเนี่ยโดนเลย
แน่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 
<laughs> เนี่ยผมตีไปไม้แรกก็โดนเลยเนี่ยตรงตรงหน้าพี่เนี่ย
ท้ายเรือนี่เขามาทำอะไรเนี่ยมานั่งเล่นเหรอ
มาขับเรือให้คร
อัย่าอย่าอย่า
บ อย่าอะไรอะผมบอกแล้วผมมาขับเรือให้ครับ
เนี่ยมันอยู่หน้าพี่เนี่ยโดนเนี่ยโดนเงี้ย
นั่นแหละ
เออ
ปลาที่เลี้ยงไว้
ฮะ
เลี้ยงไว้อย่า
ผมก็ไม่กล้าตีกลัวมันคล่อม
ที่เลี้ยงไว้
ผมก็ไม่กล้าตีกลัวมันคล่อมไง
โอ้สาเลี้ยงไว้
ดูตัวสวยด้วยดูดิ
ดูเนี่ย
เออเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยตัวที่สวยเลยเนี่ยข้างหน้าตรงนั้นเลยเนี่ย
อืม
ทางถูกเว้ย
ไม่ต้องตีไกลเลย
แอบมาหาเราเว้ยหวายเว้ย
ไม่ใช่ตีไปตรงพี่
โอ้ยดูอีกแล้ว
ฮะ
อะไรวะเนี่ย เขาตกมาแต่ว่าทู เข้าเว้ยโอ้วิ่งเร็วดิ
วิ่งวิ่งมาหยุดเลย
เอาแล้วเจอของใหญ่แล้วครับ ไปไปช่วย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 ไปหน่อย ออกออกไปกลางเลยออกออกไปกลางเลยพี่หนุ่ม ไปเล่นกลางเลยเออไปอ๋อไปเล่นเลยเลย เจอสวิง
โอ้โดนของใหญ่ดีกว่าดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพายพายให้ขึ้นตามก่อนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากลับ เดี๋ยวมาเล่นกลางลำเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นเป็นพายผมเนี่ย
อุ้ยกี่โลอ่ะอินทรีใหญ่เปล่าพี่ มิ
ไม่มีหรอกอินทรี
ฮะ
ไม่ใช่อินทรีแน่
แล้วเป็นไรอ่ะ
เราใหญ่
เราใหญ่ อุ้ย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 ของใหญ่เฉย ปลาอุ้ยไม่เอานะ
อย่าอย่าพึ่งยังไม่ได้
<laughs> ไม่รู้ว่าปลาอุ้ยไม่เอาอ่ะ
อย่างน้อยก็มีมีถึงโลอ่ะ
อืม มีพายเรือตามด้วยนะ
เฮ้ยต้องพายเรือมาเล่นตรงกลางด้วยนี่เลย
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร้องร้องอุ้ยเรือใหญ่ออก
เอาไงคุณเนี่ย เออ
เออ มีร้องด้วยร้องอุ้ยเรือใหญ่ออกเนี่ย ขอรหัสมอสเปล่ารหัสมอสเปล่าเลยใหญ่อะ เฮ้ยพี่ต้องพายพายเข้าฝั่งมาก่อน ยังไงพี่ก็ต้องพายเข้าฝั่ง
โอ้ฝั่งไหนเร็วเร็ว
ฝั่งนี้ดิ
เร็วเร็วติดหางขึ้นเราวิ่งมาเร็วเร็วลง
อ๋อมันติดหางนี่เองโอ้โห
เร็วเร็วเร็วหน่อย เร็ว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  เออตักขึ้นตักขึ้น
โอ้โห เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเรือกวดมาแล้ว เร็วเร็ว เร็วกลางลำเรือกวด
เอ๊ะไอ้ได้ปลาไม่ตื่นเต้นแล้วใช่ไหม
ตื่นเต้นตรงเรือตรงเรือเนี่ยแหละเรือแม่งมา
เกี่ยวหางมันวิ่งรุดเลย โอ้ยพี่น้อง
เฮ้ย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 รายการทำรายการ
ไม่ได้หลอกนะ
โอ้ย
เรา
ใช้ใช้กี่กรัมอ่ะกี่กรัมอ่ะ
สิบกรัมมันแหละ
แหละแหละแหละสิบหรือสิบห้าเอาดีๆ
คนละ คนละลำไม่บอก
บอกอยู่คนละลำนะผู้ชมดูเลย ต้องย้ายต้องย้ายแล้วตีไม่ได้ เราต้องย้ายต้องต้องต้องย้ายหลุม
เฮ้ยออกไว้ปลาอยู่ด้วยเห็นป่ะโธ่
พี่ พี่วานวานผูกกระเสาไว้หน่อย
ภูเขาเหรอ
อืมเดี๋ยวผมได้ตรงท้ายไว้หน่อยมันปัดมันปัดเป็นทั้งหมดนะ
ผูกไงนะ
ผูกที่หัวเรือนี่ก็ได้พี่หัวหัวเรือฝั่งเนี้ยหัวเรือพี่อ่ะ
เออไอ้ท้ายท้ายมันขัดไว้ไง
นี่นะ
เออ
ผูกคันเบ็ดได้ป่ะ
ไม่ <laughs> ผูกไม้กันเบ็ด
เอา
เอออะไรเงี้ยเออเนี่ย
เวลาปลากินมันจะได้นี่ไง
วุ่นวายไปหมดเลยนะ
เออวุ่นวายหมดเลยเนี่ยใครก็ไม่รู้เนี่ยมาแล้ววุ่นวายโอ้ย
มาแล้ววุ่นวายไปหมด
ไม่ลองไม่สีกี่เลยได้ปลาเลยเว้ย แม่ง
เออเออให้มันตรงกันไว้นี่เอออย่างเงี้ย
เออ
อย่างนั้น
เรือเขานี่หมานพี่ระวังนะใกล้ๆมันกลับ
หมานแท้
หมานจริงเขาก็ยอมรับ
หลุด เยอะหลุดบ่อยจังวะ
เดี๋ยวมันหนีนะเดี๋ยวฝูงแตก
โอ้ไม่ได้สามทางล่าง ตัวเดียว
ตัวเดียวติด
เออ มันต้องเหมือนมันต้องมันมีเสียงเสียงเก่าอ๋อ
โอ้ลงไปแม่งตั้งตึกเนี่ยตึกเลยเนี่ย เนี่ย ลงไปแม่งตึกเลย
เดี๋ยวมันมี
ลงไปเอาเลย
อืม
เดี๋ยวมันมีอีก step หนึ่งนะ step ที่แบบว่าโอ้โหแม่งแดก
ข้างล่างแม่งแวบเต็มหมดเลยโอ้ยดีนะหล่นในนี้ โหยเดือดกันเลยอะตกกันอะ
เอาเว้ย
ฮะ เดือดกันเลยเนี่ยตกกันเนี่ย
อุ้ยงัดลอยเลยพ่อ
หลายตัวเว้ยทีนี้ เป็ดเป็ดปุ๊บมันสู้สายฟังไม่ได้ ไม่แต่ถ้ามันติดติดเลย ตาลุนไม่ตกเนี่ย
ใครใครมา
เกม
ฮะ ยังเดือดกันเลย
โอ้โชว์ปลาใหญ่เลย
ใครอะ
ไม่โดนเลย
กำลังเดือด จริง
ไม่โดนเลยไม่โดนเลย ปลาไม่กัด ปลาไม่กัด
ดูเลย
ไม่กัดเลยไม่กัดเลยทุกไม้
ตาตา
ไม่กัดเลยทุกไม้
แล้วแมน เอากุ้งมาเปล่าทางเรือมึงนี้โดนดูดไปทิ้ง เอาไม่อยู่ขาด
ไม่กัดเลยทุกไม้เนี่ยสองเนี่ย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 โอ้โหหล่นไปเลยสองตัวปลาทู
ปลาทู
ไม่กัดเลย
นี่ อย่างนี้กดข้างเรือ
อยู่
ขาด รู้เลยว่าสายใหญ่
ไม่กัดเลย
มี เอาสิ โถเอาจะเอาเท่าไหร่มาเลย
ปลาปลาเข้าแล้ว
บอกแล้ว
มีกดอย่างนี้
นะเมื่อวานบอกแล้วเราออกมาเทสแล้วไม่เชื่อ
โอ้ไม่เชื่อ
เขาเขาหาว่าเราหาว่าเราไปเอาปลาใครมา
ว่าให้มา
ปลาปลาตู้เย็นปลาตู้เย็น
ไปตู้เย็นเป็นๆเลยคุณโอมแต่ปลาปลาที่วางผมสองตัวพอแล้ว
อ่ะ โอ้โหเอาไป
เอาตายไม่ได้
นี่ไง โดนดัน
ลงมันโดนลงมันโดนอ่ะ
โดน อยากได้แบบนู้น
นั่นแน่อยากได้แบบนู้นต้องตามเลยนะ
เฮ้ยเห็นด้วย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยแกล้งกันว่า
อะไรเนี่ย โอ้ยฝูงเดียวกันหมดเลยดูในตัวเล็กๆเหมือนกันหมดเลย เดือดเลยอ่ะ
ไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยโทรเดี๋ยวโทรโทรโทรไปยั่วยุ้ยดีกว่าว่ายุ้ยเดือดเลย
ปลาปลาปลา
ก็บอกแล้วว่าบอกว่าลมเหนือลงเมื่อไหร่ ปั๊บ
นี่ แล้วแล้วบอกขอให้ให้ให้น้ำมันนอนนะรวมก้อนแน่
บอกก็น้ำแรงเลยเดี๋ยวรอน้ำ
ก็เมื่อวานเนี่ยเราออกมารวมก้อนแป๊บเดียวเห็นนะ
เออแป๊บเดียวเป็นถุงเลยนะ
เนี่ยไม่เชื่อไม่เชื่อ
ปลาตู้เย็นโด
อืม
ฮะ
มีปลาเราเยอะเอาปลาพง
เออ
อ่ากูเราเยอะแยะแล้วตกเมื่อไหร่ก็ได้
เนี่ยโอ้โหพี่ เนี่ยถ้าลงถึงพื้นนะ โดนเลยอ่ะ
โดนปลาพงดูดทีเดียวทุ่นสี่ห้าใบมาจากไหนไม่รู้
แลกลงอยู่คนเดียว
แรกลงอยู่ใบเดียวพอโดนขาดไปทีเดียวทุ่นสี่ห้าใบมาเต็มไปหมดเลย
แม่งแม่งดูด
ปกติเรื่องปกติ
ดูดตาม
หันมาแป๊บเดียวสี่ห้าใบเลย
ให้มันนานแล้วไงมันสายมันไม่ได้เปลี่ยน
ขาดเลย ขาดเลย
นี่ ปลามันอยู่ซีกนี้หลอกให้เราไปตกกับฝั่งนู้นถูกเอ้ย
ปลามันมีทั่วแล้ว
เข้าเทนะ
อ่า
ปลามีทั่วแล้ว
แต่ติดข้างว่ะ
ข้าง
อินซีแน่เลยเนี่ย
มีอะไรแหม เฮ้ยน้องเพนตรงนั้นน่ะที่นั้นไม่ดีนะเมื่อกี้มีคนผูกแล้วเขาหนีมาเนี่ย
ดูใส่ร้ายอีกแล้ว โคตรโคตรใส่ ฟันฟันหน้าดูเลยอ่ะ
เมื่อกี้มีคนผูกอ่ะอยู่ลำนึงอ่ะแล้วมันหนีมาเนี่ย
หนีเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โหไปในเลยครับ สายเป็นโลโลงี้นะบันเทิงนะ
ไม่ต้องเอาไซส์ที่พี่หนุ่มได้นี่ก็พอแล้วนะโจ๊ก
นี่เนี่ยไซส์เล็กเจอแต่ไซส์เล็ก
กี่ขวดอายุ
เนี่ยปลาอะไรไม่รู้มันขึ้นเป็นก้อนเลยเนี่ย ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โห
ปลาอะไรถุงอีกแล้ว
แม่ง ลากมาดึงสวนอาด โอ้โหเหี้ยก้อนอะไรวะเนี่ย อ๋อกระบอก อืมเยอะมาก นี่ ดูปลาขึ้นหน้าปากบอกนั้นเลย อื้อหือ เป็นไงเป็นไง ลอยอ้าปากกันแล้วนะพวกมึงนะ แดกเต็มเบ็ดเลยด้วย ตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย ลอยอ้าปากกันแล้วนะพวกมึงนะ แดกเต็มเบ็ดเลยด้วย นี่ครับท่านผู้ชมนะครับก็ หมดเวลาแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงแล้วนะครับตอนนี้น้ำขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็ มันเลยมันเลยเวลากินปลากินละนะครับปลาจะกินช่วงหัวน้ำขึ้นกับหัวน้ำลง นะครับ เมื่อเช้าที่ที่จั่วกันแบบโอ้โหมันเลยจั่วได้พักเดียวนะครับก็น้ำไหลแรงก็ไม่ได้ตกนะครับก็มารอน้ำตรงช่วงเย็นนะครับน้ำช่วงเย็นก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคลื่นนะครับมันมีลมแล้วก็มันเป็นเดิ่งนะครับจอดเรือไม่ได้นะครับเรือมันกระดกกระเดกกระดกกระเดกไปอย่างเงี้ยครับเป็นคลื่นไปอย่างเงี้ยครับ ยืนแล้วเมานะครับแล้วก็ บวกกับลมแรงด้วยนะครับก็เลยด้านนอก เราก็เลยไม่ได้ตกนะครับผมก็เลยย้ายเข้ามาตกในคลองนะครับตรงกำตรงกำที่ผมเคยตกปลากระพงนะครับพอดีติดคันปลากระพงมานะครับก็ได้ปลากระพงมาหนึ่งตัวท่านผู้ชม นี่นะครับตอนนี้เราก็ยังรออยู่นะครับเดี๋ยวพอปิดรายการแล้วจะเลิกแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ปลากระพงมาหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับก็เป็นไซส์ ไซส์โลนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เป็นไซส์โลนะครับนี่ได้มาหนึ่งตัวนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่า มันแวะ แวะขากลับนะครับก็นี่มีปลากุเลาอะไรก็มาสรุปผลงานวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะของผมคนเดียวพอดีผมกับพี่หนุ่มแยกกันแยกกันคนละลำพอดีพี่หนุ่มกลับละนะครับเหลือผมคนเดียว สรุปผลงานวันนี้ก็พอ พอได้อยู่นะครับท่านผู้ชม พอได้อยู่ ได้อยู่หลายตัวเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผลงานเราวันนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ยี่สิบห้าตัวครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ การตกปลากุเลาคลองในครั้งนี้นะครับก็ยี่สิบห้าตัว นะครับก็เป็นผลงานที่ โอเคละอย่างน้อยๆคือเราสามารถมีกับข้าวก็ได้กินแล้วนะครับ นะครับนี่ก็ได้ประมาณสักสามมื้อนะครับสามสี่มื้อนะครับสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ปลากระพงอีกหนึ่งตัวท่านผู้ชมนี่ นะครับปลากระพงที่ เราก่อนเราจะกลับบ้านนะครับเราแวะ จอดนะครับแวะจอดตรงหมายหมายที่เราเคยถ่ายไว้แล้วนะครับก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับไซส์โล นี่นะครับก็ประมาณนี้นี่ นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับหัวหัวน้ำลงนะครับได้มันต้องยี่สิบห้าตัว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเพราะว่าเราตกแค่พักเดียวนะครับแล้วก็ต้องมารอน้ำแล้วก็ตกใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครดูถึงตอนนี้นะครับหรือใครติดตามกันมาตั้งนานนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ที่แวะมารับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย